ที่เกิดวันพุธกลางคืน อาหารคาว ของหมักดอง ผักกาดดอง ผัดไข่ อาหารกระป๋อง แกงใบยอ หมูยอ แหนม ไข่เยี่ยวม้า ห่อ หมก อาหารหวานได้แก่ ข้าวหมาก ขนมเปียกปูนดำ เฉาก๊วย ข้าวเหนียวดำ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ผลไม้หัวโตๆ ทุเรียน ของที่ใช้ถวายพระ มีพัดลม เทปธรรมะ ยาแก้โรคลม ยาหอม ของที่ไหว้พระ ปางป่าเลไลย์ พระประจำวันเกิด สวดแบบย่อคือ คะพุทธปันทูธัมมะวะคะ ทำทาน มูลนิธิหรือหน่วยงานที่เกี่ยวกับยาเสพติด